การทำงานของรุ่นนี้ยากไหมครับเฮียกู้ฮะ
ถามว่ายากไหม
โคตรยาก
มันเดี๋ยวไป <laughs> จริงๆแล้วไม่เคยไม่เคยได้ทำงานง่ายๆแหละ
อ๋อเฮียกู้ไม่เคยทำงานง่ายเลย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เฮียกู้ได้ยินไหมว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าพระเนื้อผงมาแรงในช่วงนี้มาก
จริงฮะจริงครับ
จริงใช่ไหมฮะ
จริงครับตั้งแต่ตั้งแต่คุณอนุชาประชาสัมพันธ์ไปครั้งก่อนนู้นน่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยมาเยอะแยะหมดเลย
เยอะแยะหมดเลย
ฮะ
นะทำไม ทำไมคนถึงหันมาเล่นเนื้อผงกันมากตอนนี้ฮะเฮียกู้
อ่า คือจริงๆแล้วอ่ะเราก็ต้องดูว่า เอ่อการเล่นเนื้อผงเนี่ยคือ มีประวัติมาเป็นมาอยู่แล้วของอย่างเช่นว่าปิดตาหลวงปู่ก็ในอนาคตก็ต้องไปไกลเหมือนกัน
อืม อ๋อ
เขาก็ถึงเขาถึงจะย้อนย้อนยุคกันมา
อ๋อเอาเข้าจริงๆเนี่ยปกตินะครับพระที่มีราคาแพงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อผงนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าพูดถึงโลหะเนี่ยก็มีในส่วนของราคาที่สูงแต่ว่าการทำราคาได้ดีเนี่ยน่าน่าจะเป็นเนื้อผงเนื้ออะไรต่างๆมากกว่าใช่ไหม
ครับครับครับมี ครับ ครับเพราะเนื้อผงเนี่ยจะวิ่งง่ายกว่า
จะวิ่งง่ายกว่า
ครับเวลาเสกเวลาอะไรเธอว่านอะไรต่ออะไรก็จะมีตัว
นะ อืม
เขาเรียกว่ามีตัว
มีตัว
มีตัวจะดิ้นขึ้นมาเลย
ดิ้นขึ้นมาเลย
ฮะ
นะ
เหมือนปลุกขึ้นมา
เหมือนปลุกขึ้นมานะแล้วก็ชาวต่างประเทศเขาก็นิยมเนื้อผงด้วย
ครับ ครับเนื้อผงเนื้อผง
เนื้อผงเนี่ยตอนหลังเขามี option เยอะ
ฮะ
นะเฮียกู้มีอะไรเสริม option ให้เขาไหมถ้าเกิดว่าเขาบอกว่านะเราจะเอาเอาเราจะเอามวลสารอย่างเนี้ยอย่างนี้อย่างนี้เฮียกู้
มันมันมันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
เพราะเฮียกู้มวลสารเยอะอยู่แล้ว
ขอให้ร้องมา
ขอให้ร้องมา
ถ้าไม่ถ้ามันยิ่งไม่ร้องยิ่งจัดหนักเข้าไปอีก
จะเอา
นะ
<laughs> คือเฮียกู้มีหมด
มีผล
มีหมดขนาดถึงขนาดว่านี่ปลูกเองเลย
ครับปลูกกันนี่เอามาตัดใช้งานใช้อะไรเยอะแยะ
เออเพราะเฮียกู้รู้ดีอยู่แล้วว่าว่านแต่ละชนิดผงแต่ละชนิดนะมีพุทธคุณทางด้านไหน
อ่า ครับ
ถ้าเขาต้องการเด่นด้านไหนเฮียกู้จัดให้เลย
ครับ
นะถ้าคงกระพันชาตรีเฮียกู้จะใส่อะไรลงไปบ้าง
สบู่เลือดนี่ก็นำเลย
สบู่เลือดนำเลย
อ่า
ถ้าเป็นเมตตามหานิยม
เมตตาก็ก็เกี่ยวก็เป็น อ่าเมตตามีมีมีเยอะมากเลย
เยอะ
ก่อนนางนอนกับนอนนอนนี่ก็เมตตา
นะฮะ
แล้วก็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 เลยเยอะเยอะเมตตาเนี่ย
อืม อืม แล้วเขาบอกว่าว่านว่านที่เขาใช้กันมากว่านดอกทอง
อาจารย์นั้นดีเลยมันจะ นั้นดีเลยคือเนี่ยเมตตาเนี่ยคือในนี้ก็มี
อืม ดีเลย ในนี้ก็มีก็ใส่
แต่ที่เราก็กลัวไม่ไม่อยากเอ่ยนามไปก็เพราะเดี๋ยวหาว่าพูดไม่เพราะ
หาพูดไม่เพราะแต่จริงๆแล้วมันมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า
มันเป็นมหาเสน่ห์เป็นเงินทองโชคลาภฮะว่านดอกทองเนี่ย
มหาเสน่ห์นะ เอ อว่านดอกทองเนี่ย
ฮะ
นะครับแล้วชุดนี้เนี่ยพิเศษก็คือว่ามีโอปอ
มีโอปอ
นะ เฮียกู้รู้จักโอปอขนาดไหนฮะ
โอปอเนี่ยเป็นเครื่องราง
อืม
จริงๆเป็นเครื่องรางแห่งนำโชคเนี่ย
อืม
เป็นเครื่องรางจริง
มันมีหลายรุ่นไหมที่เอามาให้เฮียกู้ทำแล้วก็มาแล้วก็ใส่โอปอ
ๆไม่มี
ไม่มี
รุ่น
ครับ
มีชุดเนี้ย
แรกครับ
เนี่ย
ชุดเนี้ยรุ่นแรกที่ใส่โอปอ
รุ่นแรก
ครับครับ
โอปอเป็นพลอยนะชนิดหนึ่งเนี่ย
ครับ
เฮียกู้ทำยังไงถึงจะให้เป็นเนื้อผงฮะ
เอาเราต้องมาตำ
ต้องมาตำเฮียกู้จะตำเอง
ฮะ ก็เราก็มีมีผมตำเองไม่ไหวต้องให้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 น้องก็ตำเราอายุเยอะแล้วจะไปตำเองยังไงถือว่าโกหกเขาจะก็จะเป็นอย่างนี้เป็นผงอย่างนี้
ต้องให้ทีมงานตำ อ่ะ อ๋อเป็นผงอย่างนี้นะครับอ๋อตำให้เป็นผงเลยนะครับเฮียกู้
เดี๋ยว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 ให้ให้ดูอ่า อ่า จะเป็นอย่างนี้เป็นผงอย่างนี้
อ๋อนะฮะเนี่ยฮะเป็นผงอย่างนี้
เป็นผงอย่างนี้
อ่าแล้วสีล่ะครับเฮียกู้
สีแล้วแต่
มันจะตามตาม ตามสีของโอปอ
อ่าตามสีของโอปอ
คือผสมกันเลยครับ
ผสมกันเลย
ทำไมโอปอที่เอามามันเป็นแผ่นนะฮะ
ไอ้นี่ถูกเอ่อได้ได้การเจีย
ก็อัน
อ๋อ
เจียที่ว่าเป็นเศษที่ว่าเจียเป็นจี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นหัวแหวนเป็นอะไรไปแล้วนะครับ
ครับ อ๋อฮะก็เลยมีสีฟ้าสีแล้วสีมันมันเปลี่ยนไหมฮะเฮียเฮียกู้
ใช่ครับ
สีไม่เปลี่ยนนะฮะแต่เวลาใส่ไปเนี่ยก็ก็ก็จะมองเห็นเด่นชัดอาจจะนี้แต่ใส่ไปมันก็อันนี้จะเป็นชมพูมั่งเป็นม่วงมั่งเป็น
เวลาที่ที่ทำเป็นผม อ๋อ
เป็นส้มมั่งอะไรเงี้ย
มันจะมีมันจะมีความเป็นประกายไหม
มี อ่าประกายอยู่ข้างใน
มันจะมีความเป็นประกาย
อ่าฮะ
นั้นแล้วแล้วแล้วมีโอกาสมันโชว์ที่มาพื้นผิวไหมหรือว่าจมลงไปในเนื้อทั้งหมด
พื้น คือจริงๆอะของอะมันอยู่อยู่จมแต่มองเห็น
อ๋ออยู่จมจะมองเห็น
แต่เวลาถ้าพระแห้งเนี่ยน้ำมันจะน้ำมันจะลอยหาย
อ่า
โอปอนี่จะลอยขึ้น
จะลอยขึ้น
นะฮะ
นั้นก็จะเห็นคล้ายๆเหมือนเขาใส่เขาใส่ผงงาช้าง
ครับครับ
เวลาแห้งแล้วผงงาช้างก็จะขึ้นมา
เวลาแห้งงาช้างก็จะลอยขึ้นใช่
ตอนที่ยังไม่แห้งยังไม่ค่อยเห็นแต่ว่าพอแห้งแล้วก็จะเห็น
ยังไม่เห็น จะเห็นเห็นชัดมาก
โอปอนี่ก็เช่นเช่นกัน
เช่นกันนะ
ก็เวลาแห้งแล้วก็จะลอยขึ้นมาเห็น
นะแต่ถ้าเข้าไปซอกมืดๆหรือหรือว่าแสงสลัวสลัวจะเห็นจิ๊บจิ๊บยับยับเลย
โอ้ นะ อืมจำเป็นไหมที่เราต้องพึ่งและอาศัยคนทำพระที่มีความรู้ความสามารถแบบนี้
จำเป็นครับมันเป็นเหมือนว่าหาหา
อืม
หาผู้ได้ทำได้ยากแล้วครับที่ทำพระโบราณแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
ส่วนมากที่ผมไปเห็นมาไม่ใช่ลักษณะนี้ขั้นตอนตั้งแต่การทำ
ครับ
การผสม
ครับ
มวลสารอะไรต่างๆแล้วก็มีการชั่งน้ำหนักพระทุกองค์เนี่ย น้ำหนักจะเท่ากัน ทุกองค์
อืม อืม
แม้กระทั่ง น้ำเต้า
อืม
ก็มีการชั่งน้ำหนักแล้วค่อยมาปั้น ถ้ามองให้เห็นภาพง่ายๆก็คือเวลาเขาทำปลาโกะตับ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 กันนะครับ
อืม อ๋ออ๋อ อ๋อคือน้ำหนักทุกองค์จะเท่ากันหมดไหมกู้
ช่าง
อ่าก็จะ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 เพี้ยนกว่ากันก็บางทีตีแรงมั่งอะไรมั่งก็จะออกจากกรรมสองกรรม
นะแต่ส่วนใหญ่จะจะ
จะจะเป๊ะเป๊ะ
เป๊ะ
นะฮะ
ทำไมเฮียกู้ต้องชั่งก่อนครับ
คือจริงๆมันเป็นมัน คือถ้าเนื้อถ้าเราไม่เราไม่ชั่งเนี่ยเนื้อจะเนื้อจะปิ้นออก
อ๋อ
เนื้อจะปิ้นออกจะทำทำให้ให้ให้
อ๋อนะ
คือแค่มวลสารเราจะออกไปมากเกินไป
โอ้ ไม่เขาบอกอย่างนี้นะเฮียกู้มันมี เออบางคนเขาบอกว่าถ้าปิ้นออกเนี่ยมันจะดูแบบโบราณดี
อ่ะมันมันได้บล็อกหลวมก็ปิ้นออกแล้ว
ได้
ได้หมดอ่ะ
เฮียกู้ก็จัดให้ได้
ได้
ถ้าใครอยากได้ปิ้นบอกมา
เออก็บอกมา
บอกมาจะเอาปิ้นขนาดไหน
อ่ะ อ่ะได้
ได้เลยแต่ถ้าจะเอาแบบคมก็จัดให้
ได้เลยฮะ อ่ะก็แล้วก็จัดให้
อ๋ออันนี้ขอได้
ได้ของ
ขอได้เพราะว่าบาง
คุณขอมาเราจัดไป
<laughs> เพราะบางคนก็บางคนก็อยากได้แบบปิ้น
ฮะ ครับ
นะแบบปิ้นนะแต่แบบปิ้นกับแบบแบบคมเนี่ยมันมันมีความแตกต่างกันไหมเฮียกู้
ก็มันก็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 ปิ้นกับก็คมแค่นั้นเองอ่ะมันไม่มีอะไรมากมายฮะ
เหรอไม่มีอะไรเนาะเออไม่มีอะไรแตกต่าง
เกี่ยวกับที่ที่บล็อกแค่นั้นเองแต่ที่
เออเขาบอกเขาบอกว่าแบบปิ้นมันดูโบราณกว่า
ก็คือของหลวงปู่อ่ะ
อืม
อันนี้คือคือแบบปิ้นนะมาจากหลวงปู่โดยตรงหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
ที่ปิ้นเนี่ยเพราะหนึ่งเราทำเนื้อนิ่ม
อ๋อ
เนื้อนิ่มสองบล็อกหลวม
ฮะ บล็อกหลวม
เออพอเราตีไปปุ๊บ
เออ
ปั๊มไปปุ๊บมันก็จะขึ้นหลังมาเลย
อ๋อ
ปิ้นออกมา
อันนั้นคือเขาเรียกคีบ
ครับที่มันน่ะ
นะคีบที่ปิ้นออกมานะเดี๋ยวนี้เนี่ยยุคนี้สมัยนู้นเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมหรอกว่าจะปิ้นไม่ปิ้นเหมือนเหรียญน่ะ
อ่ะ อ่ะ
นะไอไอที่ที่ไม่ตัดปีกเนี่ย
อ่ะ
สมัยเมื่อก่อนก็ไม่นิยมนะ
ครับครับครับ
แต่เดี๋ยวนี้ทำไมมามีไม่ตัดปีกเยอะเลย
ก็
แล้วก็
ให้ความนิยมไง
ให้ความนิยม
ครับ
นะต่อไปเนี่ยจะมีไหมว่าเนื้อเนื้อผงว่าเนื้ออะไรไม่ตัดปีก
มันก็อย่างนี้อย่างนี้
ปล่อยปิ้นไปอย่างนั้น
เอาอย่างนี้อาอาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะครับนะเราเราเผอิญว่านะเรามาขอความรู้ของเฮียกู้ด้วยนะครับนะจะได้รู้นะเพราะว่าคำคำถามแบบนี้เนี่ยผมว่าหลายคนต้องการคำตอบอยู่เพราะว่ามันมีทั้งนะทั้งเขาเล่นกันแบบนะปิ้นไม่ปิ้นเล่นแบบนะมีปีกไม่มีปีกสมัยเมื่อก่อนไอ้ไอ้ไม่มีปีกเนี่ยเขาไม่นิยมอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องตัดทิ้ง
ฮะ ฮะ ฮะก็ ก็แต่แต่ทีนี้ที่ที่ที่มีปิ้นเนี่ยคือหมายว่าเป็นเอกลักษณ์ไป
นะ เป็นเอกลักษณ์ไป
เอกลักษณ์
นะแล้วมีอยู่อีกคำหนึ่งอ่ะเฮียกู้เฮียกู้อาจจะเจอบ่อยๆบล็อกแตก
บล็อก จริงๆแล้วไม่ไม่
อืม
มีแต่บล็อกบล็อกแตกเนี่ยนอกจากเป็นเป็นเหรียญ
อืม แล้ว
เป็นเหรียญบล็อกแตก
เอ่อเนื้อผงไม่มีใช่ไหมฮะ
เนื้อผงก็เป็นบล็อกเหล็กนะไม่ค่อยแตกหรอก
ไม่ค่อยแตก
ฮะ
นะนะถ้าแตกก็อาจจะเป็นตั้งแต่แรกเลย
ไม่ได้
นะก็คือว่าเป็นเป็นนะทำมาแล้วมีลายมีรอยอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ถ้าบล็อกแตกใช่ไหมก็จะเป็นพวกที่เขาทำกันเอายางไอเนี่ยยางฟันเนี่ย
เออ อ่าฮะ
มาทำแล้วก็ปั๊มไปนั่นนะบล็อกแตกได้
อ๋อแตกแตกของเฮียกู้ไม่มี
บล็อกเหล็กไม่แตกอ่ะ
ไม่แตกหรอก
นอกจากเราไปทุบยังไม่พังเลย
<laughs> นะฮะ นะได้ ได้ความรู้นะได้ความรู้เยอะเลยนะครับวันนี้ปกติเนี่ยผมกับเฮียกู้ก็รู้จักกันมานานฮะนานน่าจะยี่สิบสามสิบปีนะเฮียกู้นะ
ครับสามสิบกว่าปี
ก็รู้รู้จักกันมานานแล้วก็รู้ว่าเฮียกู้เนี่ยเป็นเซียนพระเก่านะแล้วก็เป็นผู้ที่เคยสร้างพระสร้างหลวงพ่อคูณนี่หลายล้านนะครับนี่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวัตถุมงคลหลายรุ่นนะตอนหลังนี่ผันตัวเองมาทำโรงงานพระผงแล้วก็ทำเนื้อผงได้ดีมาก นะท่านหนึ่งนะมาดูรายละเอียดหน่อยนะครับนะเมื่อกี้ท่านยังเห็นไม่ชัดเพราะกล้องไปด้านนู้นเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูทีละองค์ทีละองค์เดี๋ยวให้เขาช่วยช่วยในการบรรยายบอกกล่าวด้วยนะครับเราจะเริ่มที่เนื้อตะกรุดทองคำโค้ดทองคำฮะนะตะกรุดทองคำโค้ดทองคำชานหมากนะครับนะชานหมากองค์นี้ฮะ นะองค์นี้ตะกรุดทองคำโค้ดทองคำแหม่ นะนี่ฮะแล้วด้านหลังเขาจะมีนะหลวงตาขึมเป็นนะเป็นจีวรด้วยนะแล้วโค้ดทองคำนะเป็นจีวรแบบนี้สร้างกี่องค์นะฮะ
เอ่อสิบเก้าองค์ครับ
สิบเก้าองค์ผมเห็นนะผมเห็นรูปเป็นซีเปียด้วยซีเปียเนี่ยไปอยู่ในชุดไหนฮะ
สิเปียนี่เป็นตะกรุดเอ่อทองคำหนึ่งดอกลงมานะครับ
ทองทองคำหนึ่งดอกลงมาจะเป็นแบบซีเปีย
ใช่ครับ
ซีนะซี
นี่ครับซีเปีย
นะซีเปียนะคือคือซีเปียเนี่ยรูปรูปเขาเอาไปทำสีให้เก่านะฮะแต่จริงๆแล้วก็รูปจะเป็นรูปนี้ก็คือรูปที่ติดบัตร
ติดบัตรของหลวงตาครับ
นะ ติดบัตรของหลวงตานั้นเนี่ยหลวงตาจะดูหนุ่มหน่อยรูปนี้
อือฮึ
นะจะดูหนุ่มหน่อยนะนี่ฮะแล้วก็จะมีจีวรจีวรหลวงตา
จีวรหลวงตาครับ
จีวรหลวงตานะครับ
แล้วก็จะมีปั๊มลายเซ็นซึ่งขออนุญาตหลวงตาเรียบร้อยแล้วครับ
อืม อืม
ปั๊ม
นะฮะ
ถูกปั๊มลายเซ็น
คือลักษณะอย่างนี้เฮียกู้นะการติดจีวรการติดนะติดรูปแบบนี้เฮียกู้เคยทำ หลายรุ่นไหมฮะ
คือ อ่ามีเก่าๆมีของพ่อคุณก็มีมีมีแต่ไม่เยอะไม่เยอะ
เก่าๆมี มีก็ติด ติดรูปแบบนี้นะฮะ
ติดรูปอันนี้คือยุคเก่าเลยอันนี้ยุคเก่าๆก็ถึงจะมี
อ๋อ
ยุคปัจจุบันไม่มี
ปัจจุบันไม่มี
ก็เลยแล้วก็ย้อนย้อนยุคมา
ก็เพิ่ง ก็เฮียกู้ก็เพิ่งจะมา
ฮะชุดนี้
ชุดนี้โอ้ฮะชุดนี้อย่างนี้เนี่ยถ้าใครได้ไป
ฮะ
แนะนำว่าไปเลี่ยมหรือเก็บไว้ให้ดีเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าไปโดนน้ำโดนอะไรอาจจะหลุดได้นะ
ฮะ ครับครับครับ
นะอาจจะหลุดได้หรืออาจจะทำให้รูปเนี่ยนะเปื่อยหรืออะไรได้นะครับนะอย่างนี้แต่ว่า
แต่โดนน้ำไม่เป็นไรนะครับรูปนี้เคลือบเคลือบผิวหน้ามาด้วยครับ
รูปนี้เคลือบ นะเคลือบนะครับก็ถ้าเห็นอย่างนี้นะท่านท่านดูฮะนะพิมพ์ก็คมมากเลยนะฮะนะปกโพเนี่ยพิมพ์คมมากเลยแล้วก็ด้านหลังจะรู้เลยมีเอกลักษณ์นะพระสมัยเมื่อก่อนเฮียกู้นะเราจะดูกันยาก ใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับครับ
เพราะว่ายิ่งเป็นพระสมเด็จเนี่ย
โอ้โหตายเลย
เขาเขาตีเก๊กันจมเลย
นะก็จริงๆก็เป็นพระแท้นั่นแหละแต่เกจิสร้างไปคล้ายบางขุนพรหม
เออ อ่า
ไปคล้ายวัดระฆังแล้วก็เลยว่าไม่รู้ไม่ใช่กับเก๊ดีกว่า
เออ เก๊ดีกว่า
ฮะ
จริงๆแล้วเขาไม่ได้ไม่คิดจะทำเก๊
ครับไม่ได้ทำเก๊คือ
ไม่ได้ทำเก๊แต่เขาเขาไม่มีเอกลักษณ์
ไม่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง
แต่ถ้ามีเอกลักษณ์ปุ๊บจะไม่เก๊เลย
อ่ะ
นี่คือฟังจากเฮียกู้นะฮะที่ผมคุยให้ท่านฟังหลากหลายเหมือนกันว่าพระจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ตั้งใจจะเก๊แต่ที่เก๊คือว่าเขาไปทำเลียนแบบแล้วไม่มีเอกลักษณ์
เลียนแบบ อ่ะ
ก็เลยทำให้กลายเป็นพระเก๊
พระเก๊ไป
ไปนะก็เหมือนกันถ้าปกโพ เราทำแบบนี้มาแล้วไม่มีเอกลักษณ์เราเลย
ออกแล้วก็มองดูก็ ก็ไม่รู้เลยอ่ะทีนี้
ไม่รู้เลยที่ไหน
ครับ
แล้วเผลอๆจะเป็นเกฟอีกนะถ้าไปเหมือนของคนอื่นเขาแต่อันนี้เขาใส่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับนะการฝังตะกรุดนะแล้วรูปแบบพิมพ์ทรงแล้วก็ยังมีโค้ดมีเลขนะแล้วก็มีนะมีรูปมีจีวรโค้ดเลขเมื่อก่อนเนี่ยเฮียกู้สำคัญหรือเปล่าฮะโค้ดเลขเนี่ย
ครับ ครับ สมัยใน
เมื่อก่อนมันไม่มีนะ
สมัยในอดีตไม่มีฮะ
ไม่มีนะ
ไม่มีในปัจจุบันเนี่ยปัจจุปัจจุบันเนี่ยคือพูดกันตรงๆเลยว่า
ครับ
อย่างเช่นว่าบอกว่าสร้างพระหนึ่งหมื่นองค์
ครับ
ทีนี้พระกลับไหล
เออ
ผู้สร้างก็เลยสร้างสามหมื่นองค์
เออ
คนเล่นก็ถึงไม่อยากเล่น
อ๋อพระไหล
พระไหลไง
พระไหลเพราะว่ามันไม่มีตัวเลข
ไม่มีตัวเลข
นะมีแต่โค้ด
มีแต่โค้ด
ไม่มีตัวเลขแต่เมื่อก่อนไม่มีเลยโค้ดก็ไม่มีเลขก็ไม่มี
ไม่มีตัวเลข ไม่มี สมัยก่อนก็สร้าง
เขาสร้างน้อยอยู่แล้ว
อ่าห้าพันก็ห้าพัน
เออ
สามพันก็สามพันเขาสร้างเสร็จก็ถึงจะบอก
เออ อ๋อนั้นคนสมัยก่อนซื่อซื่อสัตย์มากกว่าสมัยนี้เหรอฮะหรือไง
ก็ ตอนนี้มันผลประโยชน์มันเยอะกว่า
อ๋อผลประโยชน์เยอะกว่า
แต่สมัยก่อนสร้างไม่มีผลประโยชน์
ไม่มีผลประโยชน์
อ่า
ก็เลยสร้างตามจำนวนเฉพาะแต่เดี๋ยวนี้ถ้ามีผลประโยชน์เข้ามามันก็ไหลไปเรื่อย
อ่า ไหลไปเรื่อย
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 ก็เลยจำเป็นจะต้องมีตัวเลขมีโค้ด
มีตัวเลขกำกับฮะ
แล้วมันทำให้มีมูลค่าเพิ่มไหม
โอ้ยวันนี้หลายเท่า
หลายเท่านะฮะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยโค้ดเนี่ยพอมีตัวเลขตัวเลขที่เขานิยมก็มีราคาที่แพงกว่า
ฮะ มันชัดเจน ครับ ครับ
นะอย่างเดี๋ยวนี้เขาบอกหนึ่งหกแปดเขาก็เอานะ
หนึ่งหกแปดแต่หกลกซิ่ว
เออนะฮะหนึ่งหกแปดที่เขาบอกกันนะฮะราคาเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นตัวเลขกันด้วย
ฮะ ครับ
แล้วโค้ดเรามีแบบพิเศษไหมอย่างรุ่นนี้มีพิเศษไหมเก้ารอบ
ไม่มีครับ
แบบที่เขาทำอะฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี นะของเราโค้ดตัวเดียวหมดโค้ดเราใช้โค้ดตัวอะไรฮะ
ใช่ครับ โค้ดเป็นเอกลักษณ์ของหลวงตาเป็นตัวตัวววรธรรมโมย่อมาจากวรธรรมโมอะครับ
อ๋อ
ที่อยู่ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับเป็น
อ๋อ
จะมีจะมีอยู่โค้ด
อ๋อโค้ดอยู่ด้านหลัง
จะอยู่ด้าน อ่าฮะ
นะวรธรรม
แล้วก็ขึมแล้วก็ตัวว
อ่าแล้วก็ตัวว
ตัววไม่ได้เป็นภาษาบาลีครับ
อ๋อฮะฮะฮะการจิ้มโค้ดในพระเนื้อผงทำยากไหมฮะเฮียกู้
จิ้มโค้ดมันไม่ยากหรอกครับ
ไม่ยากเลข
ครับ เลขกับจริงๆแล้วอ่ะเนื้อเนื้อของผมเนี่ยเนื้อน้ำมันเนี่ยไปจิ้มเลขไม่ได้
จิ้มเลขไม่ได้แล้วทำยังไง
เพราะเรามันมันมันเด้งอ่ะแล้วก็ทำคำโค้ดทำหมายเลขอยู่ในนั้นเลย
อ๋อทำโค้ดหมายเลขอยู่ในในแผ่น
ในแผ่นเลย
ในแผ่นโลหะที่เป็นฉนวนเนี่ยนะมวลสารเนี่ยก็ใส่ฝังฝังลงไปเลย
อ่า อ่า ครับ ใส่ฝังเลย
นะตรงนี้จะง่ายกว่า
ตรงนี้ ครับมันก็ก็คือสะสะดวกหน่อยแล้วก็ไม่ไม่ไม่ตกเลข
มันค่านิยมมันเปลี่ยนเพี้ยนหรือไม่
ค่านิยมก็ไม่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 เพี้ยนนะ
ไม่เพี้ยนนะกับกับจิ้มโค้ดกับต่อโค้ดบนแบบนี้นะมีราคาเหมือนเหมือนกัน
ฮะ เหมือนเหมือนกัน
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีเขามีในลักษณะจิ้มโค้ด
นะ
ลักษณะที่ลงกับนะโลหะ
นะ
ในลักษณะที่ยิงเลเซอร์
นะ
นะเนื้อผงยิงเลเซอร์ได้ไหม
ได้ได้ได้
ก็ยิงได้ด้วย
ยิงได้
ยิงได้ด้วยถ้าถ้าถ้าเราจะยิงเลเซอร์ถ้าคนที่เขาสั่งงานจะให้ยิงเลเซอร์เฮียกู้ทำได้ไหม
ส่วนใหญ่ของเรายิงยิงได้แต่เฉพาะน้ำมันเนี่ยคือตระกูลของเราคือตระกูลพระเนื้อน้ำมัน
อืม
ที่ยิงเลเซอร์แล้วบางทีอ่าน้ำมันจะเยิ้มจะมองเลขไม่ชัดเราจึงต้องเป็นเป็นเป็นตัวฝังอย่างนี้ถึง
อ๋อ เป็นตัวฝังอย่างนี้นะ
ครับเป็นหมายเลขและโค้ดเลยอยู่ในตัวเดียวกัน
เออ เออถ้ามันหลุดล่ะ
ไม่หลุด
ไม่หลุดนะ
ไม่หลุด
เฮียกู้รับประกัน
แต่ถ้าถ้าหลุดถ้าหลุดได้นอกจากทุบ
ไม่หลุด โอ้ ฮะมาดูฮะนี่ผมถามให้ท่านด้วยนะนะถามให้แฟนรายการด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่านะหลุดไปทำยังไงฮะนะหลุดไปทำยังไงเพราะเบอร์ก็ไม่มีโค้ดก็ไม่มีนะครับแต่ทีนี้ว่าเฮียกู้รับประกันไม่หลุดฮะ
เพราะมีตะขออยู่ข้างในจะมีตัวง่ามอยู่ข้างใน
อ๋อมีตัวง่ามอยู่ด้านในคือไม่ได้อ๋อไม่ได้ไม่ได้แปะลงไปเฉยๆนะฮะ
ไม่ได้แปะเฉยๆนะฮะ
มีตัวง่ามอยู่ด้านในแล้วก็
ฝังไป
ฝังลงไป ไม่หลุดนะครับนี่ฮะอันนี้มีแค่สิบเก้าองค์นะสิบเก้าองค์เป็นตะกรุดสามดอกนะทองคำนะทองคำนะทองคำสามดอกเนี่ยครับนะ
ใช่ครับตะกรุดสามดอกโค้ดทองคำ
อยู่ในครอบแก้วแบบนี้แล้วมีปกโพนะครับนะนี่ อันนี้ผมให้ดูตะกรุดทองคำสามดอกตะกรุดเงินนะตะกรุดเอ่อตะกรุดทองคำ นะหนึ่งดอกนี่อันนี้ตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะด้านหลังนะฮะ แล้วก็ตะกรุดทองคำสองดอก นี่ครับนะอันเนี้ย หนึ่งดอกสองดอกเต็มหมดแล้ว
เต็มหมดแล้วครับ
ยอดเต็มหมดแล้วเพราะสร้างน้อย
ใช่ครับก็ไม่น้อยนะก็
นะยอดเต็มหมด นะ
หลักร้อยนะ
หลักร้อยมาดูที่เนื้อ นะเนื้อสี ผึ้งนะขาวสีผึ้ง
ขาว
นะ
อันนี้ครับ
ขาวสีผึ้งอันนี้นะ โอ้โห นะเนื้อนี้ผมชอบนะ
ครับสีผึ้งขาวฮะ
นะอันนี้ชอบฮะชอบเพราะว่าเขามีเสน่ห์ของเขาอันนี้นี่เกจิรุ่นเก่าๆเนี่ยมีมีหลายองค์นะเนื้อนี้
ครับครับมีครับ
นะเนื้อนี้มีหลายองค์นะครับนะเกจิรุ่นเก่าๆก็นิยมทำเนื้อนี้